เรียบร้อยครับปล่อยขาดสำหรับคูตินโญ่เนาะสำหรับแอสตันวิลล่าปล่อยคูตินโญ่ซบวาสโกดากามาแบบถาวรนะครับแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดครับยืนยันว่าฟิลิเป้คูตินโญ่เซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับวาสโกดากามาในแบบถาวรเป็นที่เรียบร้อยนะครับดาวเตะวัยสามสิบสามปีอย่างคูตินโญ่เนาะย้ายจากบาร์เซโลนามาอยู่กับแอสตันวิลล่าในเดือนมกราคมปีสองพันยี่สิบสองซึ่งถือเป็นการเสริมทัพที่สำคัญสำหรับพวกเขาในตอนนั้นมากๆคูตินโญ่เริ่มต้นการค้าแข้งในวิลล่าปาร์คครับด้วยดีนะแต่สุดท้ายพบอาการบาดเจ็บฟอร์ม drop และกลายเป็นสำรองภายใต้การคุมทีมของอูนายเอเมรี่จนสุดท้ายก็โดนปล่อยยืมตัว เขาถูกส่งให้อัลดูฮาเอลยืมตัวในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ และในซัมเมอร์ที่แล้วคูตินโญ่ก็ถูกปล่อยให้วาสโกดากามาในบราซิลยืมใช้งานและล่าสุดก็มีการเซ็นสัญญาถาวรเป็นที่เรียบร้อย ตลอดช่วงเวลาที่เขาลงสนามให้กับสิงห์ผงาดวิลล่านั้นคูตินโญ่ผ่านการทำไปแค่หกประตูจากสี่สิบสามเกมในทุกรายการ คูตินโญ่ยังเป็นดาวเด่นในตอนเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะทำไปห้าสิบสี่ประตูจากสองร้อยหนึ่งเกม ก่อนจะย้ายไปสู่บาร์ซ่าด้วยค่าตัวก้อนโตครับหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์แพงมากๆพร้อม add-on ที่ทำให้ค่าตัวขยับเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านปอนด์ในภายหลัง อย่างไรก็ตามเส้นทางอาชีพในคัมป์นูของคูตินโญ่ไม่ได้ราบรื่นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ถูกคาดหวังเอาไว้หลังเขาพบกับอาการบาดเจ็บเล่นงานและได้ลงสนามไปแค่หนึ่งร้อยหกนัดพร้อมกับทำได้ยี่สิบห้าประตูตลอดช่วงเวลาสี่ปี ฟิลิเป้คูตินโญ่เนี่ยยังผ่านการรับใช้ทีมชาติบราซิลไปหกสิบแปดนัดพร้อมกับทำได้ยี่สิบเอ็ดประตูนะครับแต่เขาห่างหายจากการลงสนามให้กับพวกเขามาตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสอง นั่นแหละครับก็ถือว่าเมื่อก่อนเนี่ยโคตรจะดังแล้วก็โดดเด่นมากๆเป็นเดอะแบกของลิเวอร์พูลครับในช่วงหนึ่ง สำหรับฟิลิเป้คูตินโญ่ครับแต่สุดท้ายครับโหลยถ้วยนะครับ สุดท้ายโหลยถ้วยครับไปกันต่อยากลำบากเพราะว่าใจนักเตะอยากจะไปบาร์เซโลนาทีมในฝันตั้งแต่เด็กนะครับพอย้ายไปก็ ทีนี้ก็แตกแขนงเลยนะครับ อืมทีนี้ก็แตกแขนงครับไม่ประสบความสำเร็จจนมาเล่นยืมตัวกับวิลล่าในยุคของสตีเวนเจอราร์ดนะครับ สุดท้ายก็ซื้อขาดแล้วก็เจ็บฟอร์ม drop ความมั่นอกมั่นใจหายสุดท้ายหายไปเลยครับสำหรับคูตินโญ่นะในตอนนี้อายุอานามก็สามสิบสามปีเข้าไปแล้ว ย้ายซบวาสโกดากามาเรียบร้อย แอล เอ เอฟ ซี ครับสนใจซอนฮึงมินเสริมแนวรุกแทนที่ของโอลิเวียชิรูนะรายงานข่าวล่าสุดจาก Daily Mail ครับรายงานบอกว่า Los Angeles เอฟ ซี ครับสนใจดึงตีซอนฮึงมินตัวรุกของไก่เดทองสเปอร์ไปร่วมทีมหลังแยกทางกับโอลิเวียชิรูสตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้อย่างซอนฮึงมินนะครับจะอายุครบสามสิบสามปีในวันอังคารนี้ออกมาเปิดใจก่อนหน้านี้ครับยอมรับว่าอนาคตของเขากับสเปอร์เองอยู่ในความไม่แน่นอนแม้ว่าจะยังเหลือสัญญาอีกหนึ่งปีและเพิ่งคว้าแชมป์ยูโรปาลีกมาครองด้วยกันหมาดๆจากรายงานล่าสุดครับบอกว่าทีมดังแห่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐครับอยากจะดึงตัวซอนฮึงมินไปเสริมเกมรุกแทนที่ของโอลิเวียชิรูที่อำลาสโมสรไปค้าแข้งกับลิวในบ้านเกิด ซนฮึงมินนะครับเตรียมกลับไปรายงานตัวกับสโมสรในสัปดาห์หน้าเพื่อตรวจร่างกายและเตรียมพร้อมสำหรับลุยฤดูกาลใหม่คาดว่าเขาจะพบกับโทมัสแฟรงก์กุนซือคนใหม่นะครับเป็นการส่วนตัวเพื่อคุยถึงเรื่องอนาคต นอกจากลอสแอนเจลิส เอฟ ซี แล้วครับยังมีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่สนใจสตาร์ทัพสมข่าวรายนี้รวมถึงโจเซ่ มูรินโญ่ที่อยากจะดึงไปร่วมทีมเฟเนบาเช่ในตุรกีอีกด้วยอ่า สถานการณ์น่าสนใจเลยนะครับสำหรับ ตีซนฮึงมิน ตีซนฮึงมินนะครับตอนนี้อายุอานามก็สามสิบสามย่างสามสิบสี่นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จกับสเปอร์ได้ได้ถ้วยอย่างสมใจหวังละตอนนี้นะถือว่าพาสโมสรเนี่ยคว้า trophy ได้สำเร็จนะครับหลังจากที่ห่างหายมาเป็นโอ้โห สิบเจ็ด สิบแปด ปีครับ อืมนั่นแหละครับก็รอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วจะแยกทางเลยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้หรือว่าจะรอจนหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้วก็ย้ายทีมอันนี้รอดูเพราะเพราะว่าเรื่องของสัญญาใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับในส่วนของตีซนฮึงมินกับทางไก่ทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ถือว่าเป็นตำนานคลับไก่อีกคนหนึ่งที่อยู่กับสเปอร์มาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่ย้ายมาจากเลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าเป็นตัวหลักของสเปอร์มาโดยตลอดนะครับ ยิ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะว่าอายุมากขึ้นนะครับมองหาความท้าทายใหม่แล้วนะ ค่าฉีกสัญญาแค่ ห้าจุดแปด ล้านปอนด์นะครับแมนยูหวนกลับไปสนใจจอห์นนะในด่านของโบตาโฟโกนะครับ ข่าวจากบราซิลครับอ่านี่เป็นสื่ออย่างโกบราซิลครับรายงานบอกว่าแมนยูเนี่ยหวนไปให้ความสนใจที่อยากจะสัญญากับจอห์นผู้รักษาประตูของโบตาโฟโกหลังทำผลงานเข้าตาระหว่างเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ โบตาโฟโกผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของศึกสโมสรโลกครับแม้อยู่ร่วมกลุ่มเดียวด้วยกันกับทีมอย่างแอตมาดริดแล้วก็เปเชแถมพวกเขายังชนะเจ้ายุโรปทีมล่าสุดไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับ พวกเขาจอดป้ายในรอบ สิบหก ทีมครับหลังแพ้ให้กับพันเมรัสทีมจากบราซิลเหมือนเหมือนกันด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ในช่วงเวลาต่อพิเศษ ในช่วงต่อเวลาพิเศษอย่างไรก็ตามนะครับฟอร์มของจอห์นเข้าตาแมนยูและรายงานจากบราซิลก็บอกว่าพวกเขากลับไปให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาร่วมทีมแมวมองของแมนยูเข้าชมเกมที่โบตาโฟโกชนะเปเชแต่ฟอร์มของจอห์นในเกมถัดมาเจอพันเมรัสนั้นเตะตาของพวกเขาอย่างจริงจังแมนยูครับพร้อมเปิดทางให้กับเดอะตุงโอนาน่าย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีแผนดึงผู้รักษาประตูคนใหม่มาแทนที่และจอห์นก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตด้วย รายงานล่าสุดจากโกบราซิลบอกว่าเบื้องหลังความสนใจที่แมนยูมีต่อในด่านวัยยี่สิบเก้าปีรายนี้คือค่าฉีกสัญญาของเขาที่ไม่แพงเลยเพียงแค่ประมาณ ห้าจุดแปด ล้านปอนด์ โบตาโฟโก้นะครับเพิ่ง สอดใส่เงื่อนไขในเดือนมกราคมหลังจอเนี่ยปัดข้อเสนองามๆจากทีมในยุโรปเพื่ออยู่ต่อและเล่นในศึกสโมสรโลกการตัดสินใจดังกล่าวก็จะกลายเป็นผลดีนะครับสำหรับทั้งสโมสรและก็นักเตะเพราะจอห์นได้รับความสนใจอย่างมากในหลายเดือนที่ผ่านมาจอห์นเนี่ยมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และก้าวขึ้นมาเป็นคนสำคัญของโบตาโฟโกอย่างรวดเร็วหลังย้ายมาจากไรอันบายาโดลิดในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ด้วยการยึดมือหนึ่งตั้งแต่เดือนเมษายนและครองตำแหน่งไว้ได้เรื่อยมาโบตาโฟโกก็ทราบดีว่าจอห์นได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาก็จะไม่ยอมปล่อยให้เขาย้ายไปง่ายๆโดยสตาฟโค้ชแล้วก็บอร์ดบริหารก็ชื่นชอบสำหรับจอห์นด้วย อืมแมนยูก็เล็งเป้าหมายเลยนะที่จะเอา ต่อข่าวสารของแมนยูเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าห้าแข้งอาจจะไม่ได้หวนกลับมาซ้อมนะครับ จากด้านของ แมนยูนะครับแมนยูก็น่าจะเลื่อนปรีซีซั่นห้าแข้งให้เวลาไปหาทีมใหม่แล้วคุณย่ารับเสื้อหมายเลขสิบของแรดฟอร์ด มีรายงานข่าวรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าแมนยูอนุญาตให้แรดฟอร์ดรวมถึงนักเตะอีกสี่คนยังไม่ต้องกลับมาปรีซีซั่นในสัปดาห์หน้าเพื่อจะมีเวลาหาทีมใหม่หลังแจ้งความประสงค์ย้ายทีมรวมถึงมอบเบอร์สิบให้กับแข้งใหม่อย่างมาเตอุส กุนญ่านักเตะอย่างแรดฟอร์ดแอนโทนีอเลฮันโดร กานาโชซันโชแล้วก็ไทเลนมาราเซียครับต่างแจ้งให้กับสโมสรว่าต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งไม่มีอะไรพลิกโผเพราะพวกเขาต่างถูกคาดหมายว่าจะต้องเก็บข้าวของย้ายทีมแน่ๆแข้งแมนยูครับมีกำหนดกลับมาลงซ้อมปรีซีซั่นกับทีมในวันจันทร์แต่แมนยูจะอนุญาตให้ทั้งห้าคนนี้เดินทางกลับมารายงานตัวหลังพ้นต้นเดือนนี้ไปเพื่อจะได้ใช้เวลาไปกับการตามหาทีมใหม่ อย่างไรก็ตามครับสโมสรอนุญาตให้นักเตะทั้งห้าคนกลับมาใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่สนามซ้อมและยินดีต้อนรับพวกเขากลับมาหากไม่สามารถหาทีมใหม่ได้ นอกเหนือจากนี้ครับเสื้อเบอร์สิบของแรดฟอร์ดก็จะถูกส่งต่อให้กับมาเตอุส คุนญ่าที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเหมือนกัน แมนยูเนี่ยได้แจ้งให้กับเอเย่นของแรดฟอร์ดทราบล่วงหน้าว่าเบอร์สิบของเขาจะถูกมอบให้กับมาเตอุส คุนญ่าแทนนะครับ เจ็บจี๊ดเลยนะครับ เบอร์สิบของแรดฟอร์ดนะครับก็ จะถูกส่งไม้ต่อให้กับมาเตอุส คุนญ่านะครับรอดูข่าวสารนี้ว่าจะเป็นยังไงครับก็ให้ทั้งห้าคนเนี่ยอย่าเพิ่งมารายงานตัวปรีซีซั่นพร้อมกับเพื่อนๆ ขอให้อันนี้ก่อนมองหาทีมใหม่ก่อนนะครับหาโอกาสการย้ายทีมครับมาดูว่าจะเป็นยังไงจบยังไงลงเอยยังไงเดี๋ยวรอดูได้เลยขอบคุณมากครับพี่น้องที่รับฟังข่าวสารนะครับเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องครับ